สงครามของพวกเราที่รอมาตั้งนานของ XD และบัดนี้สงครามได้ปะทุขึ้นมาแล้ว อนาคตของพวกเราจะต้องอยู่ที่ไหนกันแน่ หรือว่าอยู่กับพวกเรากันแน่โซซ่าจุดหมายที่พวกเรารอมาตั้งนาน ข้าคิดไว้อยู่แล้วล่ะนะ ที่เรื่องของพวกเรานะ จะถูกขุดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งยังไงล่ะ พวกเราไม่เคยยอมให้กับพวกมันอีกแล้ว แล้วจากนี้ไปจะร่วมมือกันต่อไป มาเริ่มจากฉันดูแปลงร่างสวมเกราะเฮ้อเข้ามาเลยสิ เป้าหมายที่พวกเราไม่ยอมแพ้สำหรับของ XD MNLTIVERSE และจากนี้ไปฉันจะเลือกนายเฮ้อเรื่องราวนับจากนี้ ฉันจะเป็นคนเล่าเอง ยังไงล่ะ นี่ถึงคราวตายของแกเฮ้อจุดจบของแกคืออาดิว สองตอนจบ